สวัสดีครับ วันนี้สำหรับสัปดาห์ที่ แปด เราจะมาทำเบาะจักรยานกันนะครับ เลือกสเก็ตที่ Top Plane จากนั้นสร้าง Center Line ขึ้นมาหนึ่งเส้น ความสูง สองร้อย มิลลิเมตร แล้วสร้าง Center Line สามเส้น ขวาง สร้าง Point สาม Point คลิกที่ Point กด Ctrl ค้างไว้คลิกที่เส้นเลือก With Point ทำเช่นนี้ ทั้งสามเส้น ต่อจากนั้นกำหนดระยะห่างจาก Origin หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร หนึ่งร้อย มิลลิเมตร และ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ตามลำดับ ต่อจากนั้นกำหนดความกว้างที่ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร หนึ่งร้อย มิลลิเมตร และ ห้าสิบ มิลลิเมตร ตามลำดับ สร้าง Three Point Arc ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม ได้หัวเบาะแล้วนะครับ สร้างเส้น spline ขึ้นมาจุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วคลิกขวา End spline คลิกโอเค ที่เส้น spline และเส้นหัวเบาะ Tangent Tangent แล้ว Fit spline คลิกโอเค ทำการ Extrude ขึ้นมา ยี่สิบห้า มิลลิเมตร แล้วโอเค Draft ที่ สิบห้า องศา คลิกผิวบนและผิวข้าง คลิกโอเค Shell ที่ผิวบน ห้า มิลลิเมตร แล้วโอเค Fillet สิบ มิลลิเมตร คลิกเส้นล่าง แล้วโอเค จากนั้นที่ Top Plane สร้าง plane ใหม่ขึ้นมาระยะห่าง ยี่สิบ มิลลิเมตร แล้วโอเค คลิก Normal to เลือก Insert Sketch สร้างเส้นดำจากวงขอบใน จากอีกด้านถึงอีกด้าน ใช้คำสั่ง Lift Both Sides สิบ มิลลิเมตร ทำมุม สิบห้า องศา เลือก Normal to แล้วโอเค ได้เป็นแกนกลาง คลิก plane หนึ่งอีกครั้งเลือก Sketch สร้าง Center Line จาก Origin จนถึงวงใน จากนั้นใช้คำสั่ง Center Line สร้างเส้นขวางขึ้นมาอีกสองเส้นนะครับ ใช้คำสั่ง Point สร้าง Point ขึ้นมาสอง Point จากนั้นคลิกที่ Point และคลิกที่เส้นเหมือนเดิม Mid Point คลิกที่ Point และ Control คลิกที่เส้น Mid Point กำหนดระยะห่างจาก Origin เส้นแรกที่ สามสิบห้า มิลลิเมตร เส้นที่สองที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างนะครับ ที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร และ แปดสิบ มิลลิเมตร จากนั้นสร้างวงกลมที่ปลายทั้งสี่ กำหนดให้วงทั้งสี่ มีขนาดเท่ากัน ให้ diameter เท่ากับ แปด มิลลิเมตร จากนั้นใช้คำสั่ง Lift แบบ Second Size สอง มิลลิเมตร คลิกโอเค ที่ plane หนึ่งอีกครั้งนะครับ ใช้คำสั่ง Insert Sketch แล้วสร้างเส้นทึบกันนะครับ ตามรูป ค่อยๆทำไปนะครับ ถ้าไม่สะดวกก็ซูมไป พอเป็นเส้นทึบหมดแล้วก็ ลงมาสร้างเส้นที่ด้านล่างกันนะครับ จากวงกลมด้านล่าง สร้างเส้นดิ่งขึ้นข้างบนนะครับ จากขอบนอกวงกลม ถึงขอบใน เบาะ แล้วก็ จากจุดเดียวกัน ถึงแกนกลาง สุดท้ายนะครับ สร้างเส้นขวางด้านนี้นะครับ คลิกที่เส้นทั้งสอง ให้เป็นโคลิเนียร์ แล้วกำหนด ระยะห่าง เจ็ดสิบ มิลลิเมตร โอเค ได้เป็น fully defined แล้วนะครับ ใช้คำสั่ง diff แบบ both side normal นะฮะ แล้วโอเค ดูแบบสามมิติกันนะครับ คราวนี้เลือกที่ผิวบน กด Control ค้างไว้เลือกที่ผิวข้างด้านนอกให้หมดนะครับ ผมเลือกสีแบบ paint paint นะฮะ แบบ Black Spray Paint เพียงเท่านี้ก็จะได้เบาะจักรยานตามต้องการแล้วนะครับ